คุณนิรนาม ฝากถามพ่อครูว่า ถ้าเราเกิดมาเป็นเพศชายเนี่ย จะดีที่หนึ่ง เพศหญิงมาที่สอง และระหว่างกระเทยกับเกย์อย่างไหนจะดีกว่ากัน ไม่ดีทุกทั้งคู่จบ ใครจะดีกับกันไม่ดีทั้งคู่อ่ะ ไม่ต้องไปเลือกอ่ะ เลิกใครเป็นเกย์ก็เลิกใครเป็นกระเทยก็เลิก และสิ่งสำคัญก็คือ อาตมารู้ไม่รู้กระเทยมันคือยังไงเกย์มันคือยังไงไม่รู้ นี่สำคัญมากอาตมาโง่จริงๆโง่ไม่รู้กระเทยคือยังไงเกย์คือยังไงแต่รู้ว่ามันไม่ใช่พวก
ปกติ
พวกปกติอ่ะ ไม่ใช่พวกปกติคนไม่ปกติอ่ะกระเทยก็ตามเกย์ก็ตามคนไม่ปกติไม่ได้เป็นธรรมชาติไม่ได้ปกติไม่ปกติ ก็นี่รู้เท่านี้ก็พอแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันจะออกจากปกติขึ้นไปอีกนิดนึงเราก็ระวังกันละกันยิ่งไปจนกระทั่งกลายเป็นจริงเป็นจังไปเลยข้ามชาติมาอีกกี่ชาติกระเทยนี่หรือว่าเกย์ก็ตามเนี่ยนะที่เท่าที่เอามาเข้าใจคือพวกที่ ผิดเพศนะ พวกลักกเพศ
แต่คนข้ามเพศ
เป็นคนที่ สรุปเป็นภาษา ธรรมะก็คือเป็นคนกิเลสซับซ้อน เพศตนเองก็ไม่รู้เพศตนเองแล้วก็อยากจะเป็นนั่นนี่ซับซ้อนจนกระทั่ง เกิดมาเอ๊ะกูจะเป็นเพศอะไรวะนี่วะ คือมันพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าคนที่มีกิเลสซับซ้อน ธรรมชาติแท้ๆ เพศผู้เพศเมีย ก็สลับซับซ้อนจนกระทั่งไปติดไปยึดสับสนกันตัวเองขนาดนี้ ท่านไม่ให้บวช พระเกย์หรือว่ากระเทยเนี่ยมาบวช แม้รู้ภายหลังถ้าไม่รู้เราก็ต้อง ก็แล้วไปมันไม่รู้ว่ามันปลอมตัวมันพยายามเรียกว่าลักกเพศ มาปลอมตัวมาบวช ไม่ให้บวช ถือว่า ไม่ อะไรท่านเรียกว่าไม่อะไรไม่ มันเป็นอันตรายยกธรรม ในการที่จะมาบวชนะบวชไม่ได้กระเทยบวชไม่ได้ แอบมาบวชขโมยมาบวชปลอมพยายามเสแสร้งกลบเกลื่อนไหมว่าไม่เป็นกระเทยบวชแม้รู้ภายหลังก็ต้องจับไปสึก กระเทยบวชไม่ได้เพราะทุกวันนี้นี่สังคมศาสนาพุทธ เต็มมันเยอะแยะ เละเทะเลย นี่มันไปไม่รอดนะมันไปไม่รอดแล้วก็อะไรอะไรกันก็ยังไม่รู้นะ เอาละพอแค่นี้ก็เหลือเหลือพอละพูดแค่นี้ก็พอละ นะ เพราะงั้นจะให้อาตมาวิจัยวิจารณ์อะไรเดียวกันไม่เอาทั้งนั้นไม่ดีทั้งคู่นะ คุณพรสิทธิ์เจรวรรณศิลป์กราบนมัสการพ่อครูครับพ่อครูเคยเทศว่าพระสารีบุตรนานๆครั้ง ก็ไปหาพระพุทธเจ้าเพื่อไต่ถาม นานๆครั้งก็ไปหาพระพุทธเจ้าเพื่อไต่ถาม สอบถาม หนึ่ง ในช่วงสิบสี่วัน วงเล็บถ้าจำไม่ผิด ที่พระสารีบุตรภาคเพียร พระโมคคัลลาใช้เวลาเจ็ดวัน พระสารีบุตรใช้เวลาสิบสี่วัน บรรลุอรหันต์นะ พระโมคคัลลาสำเร็จก่อนใช้เจ็ดวัน ช่วงเจ็ดวันถ้าจำไม่ผิดที่พระสารีบุตรภาคเพียรก่อนจะบรรลุอรหันต์นั้น พระสารีบุตรไปไต่ถามพระพุทธเจ้าบ้างไหมครับ และด้วยประเด็นใดครับ มาทำเป็นมาล้วงถามความลับ อาตมาไม่บอกหรอก อย่ามาถามใจยากไม่บอกหรอกที่จริงจำไม่ได้ นะระลึกไม่ได้นะเพราะงั้นก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาบอก คือความจำนี่นะ สิ่งที่มันจำได้เนี่ย มันเหมือน ต้นไม้นี่นะ สะเก็ดข้างนอกมันก็จะร่วงนี้ไปก่อนใช่ไหม เปลือกมันก็จะ มันก็จะหายไปตาม แล้วก็กระพี้แล้วค่อยๆเนื้อแล้วก็แก่น เพราะอาตมาเนี่ยมันก็จะเหลือแก่นนั้นเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้กระพี้ไอ้สะเก็ดไอ้อะไรข้างนอกมันมันจำไม่ได้หรอกมันร่วงร่วงหายหล่นมันจำไม่ได้ จำได้แก่น เพราะแก่นนี่คืออนุสัย อนุสัยคำนี้เป็นอนุสัยของ สัจธรรม ฝ่าย ฝ่ายกุศลฝ่ายดีอนุสัยอาตมาอธิบายอนุสัยฝ่ายดี อนุสัยฝ่ายชั่ว ฝ่ายบาปฝ่ายกุศล ทั้งสองสองสภาพอาตมาก็อธิบายไปหมดแล้ว แต่ทีนี้คนที่เข้าใจแต่ว่าอนุสัยคือสิ่งที่ไม่ดีแล้วล้างอนุสัยได้ก็นั่นแหละก็ไปขั้นตอนหนึ่งก็ถูก แต่อาตมาแต่อธิบายเลยไปจนตั้งถึงขั้นอนุสัยในฝ่ายดี นะอนุสัยคือสิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งของจิต อาศัยอยู่อย่างพระโพธิสัตว์จะรู้จักอนุสัยดี เพราะว่าจะต้อง ยืนยันอนุสัยเอาไว้ สยะนี่แปลว่าตัวเองแต่จะจะยืนยันตัวเองเอาไว้อนุต้องตาม สิ่งเหล่านี้หรือว่าเป็นสิ่งที่มันละเอียดเล็กน้อยอนุ จะต้องรู้ชัดเจนแล้วก็มีไว้สำหรับเพื่อที่จะต้องใช้อาศัยอยู่ จึงเรียกว่าอาศัยหรืออนุสัย
เออถ้าถามถ้าอยากรู้ว่าพ่อครูจำแม่นขนาดไหนไปอ่านหนังสือสัจจะชีวิตอะ โอ้โห
นั่นแหละก็มีอะไรอะไรบ้างนะก็มีไอ้ที่จำได้ก็พูดมาอะไรซึ่งอาตมาก็
จำ ครับ
ก็ไม่ได้ปิดได้บังอะไรหรอกอะไรที่พอรู้ได้อะไรได้ก็บอกไป อะไรควรก็พูดอะไรไม่ควรก็ไม่ค่อยพูดพร่ำเพรื่อไม่ค่อยพูดเล่นพูดอะไรนัก มันไม่ดูดีนะก็ตามที่ควร นะ อะไรก็อยากจะรู้จักคนต่างๆก็ชอบที่จะเทศซอกแซกซอกแซกรู้อะไรอะไรไปเรื่อยๆข้อหนึ่งผ่านไปถามข้อสองอีกว่านอกจากช่วงสิบสี่วันแล้วมีตัวอย่างเรื่องสภาวะธรรม หรือคำถามเชิงโลกวิทูที่สอบถามบ้างไหมครับ โอ้เอาละอันนู้นก็ยังไม่ไม่ค่อยจะระลึกได้แล้วจะมาถามอะไรรายละเอียดพวกนี้อีกก็ อ่าก็เอาเถอะนะ อาตมาว่าถึงคุณจะรู้ไปแล้วคุณก็ อ่านที่มีอาจาริยวาทก็ตาม เถรวาทก็ตาม เขียนไว้ คุณก็อ่านก็ทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นก็เหลือแหล่แล้วจะมารู้อะไรกันอีกแค่นั้นก็ทำความเข้าใจหรือทำให้ได้ที่คุณมั่นใจว่าอันนี้ควรทำให้ได้ คุณก็ทำให้ได้เถอะ เอาแต่รู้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  แต่ไม่ทำ เมื่อไหร่คุณจะบรรลุล่ะนะ รู้นะมันมากถ้ารู้ได้มากมากมากก็ยิ่งจะรู้ไปอยากรู้มากแล้วไม่ไม่เข้าเรื่องอะไรหรอก รู้แล้วทำ รู้อะไรที่แน่นอนว่าแน่ใจว่าเอออย่างนี้ควรจะทำให้สำเร็จดีๆ ให้สำเร็จให้ได้ก่อนที่จะแทนที่จะไปได้รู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 ้มันรู้ไม่จบหรอกโลกจินตา นะรู้มากๆมากๆแล้วก็ไม่ได้ทำปฏิบัติให้เข้าเป้าเลยให้เจเสร็จ ขออภัยเถอะอาตมาพูดตอนนี้แล้วก็ระลึกถึงท่านเจ้าคุณประยุทธ์ ประยุทธ์โต อาตมาก็อยากจะให้ท่านเข้าใจตรงนี้ให้ดีท่านเป็นนักศึกษาและศึกษาไม่จบจนกระทั่งทุกวันนี้ท่านก็ยังเอาแต่ศึกษา ท่านไม่เข้าเป้าที่จะพยายามศึกษาสักกายะแล้วปฏิบัติให้ได้เป็นลำดับมาเรื่อยๆอาตมาแม่ขออภัยในสงสารตรงนี้ ท่านเป็นนักศึกษาและจริงจังกับการศึกษาซื่อสัตย์ต่อการศึกษา ท่านก็เลยขออภัยอีกทีนึงเพลินไปกับการศึกษาจนเกินไป มากไป